เฮียมใจรุงมันพุงไพรพี่ตองได้รับใจหมอก นั่นลมงอกปัดวาว บัดนี้ลมหนาวพาน นุ่มบานานาจีมือดำการต้องทำงานเลี้ยงตน เพราะจนกายก็กำปลาปอหรือแม่ เราสุดจะโตแต่จิต กำปลาปริเมโตแต่จิตโกชีวิตอนาคต เราต้องหมดในความหมาย แต่เราขึ้นอยู่เจนนี้ต้องแน่มีแต่อดตาย ต้องปากกายไปจากบ้าน เพื่อจะหางานทำ เออพี่ทอง เรายังแก้ไขปัญหาไม่ได้เลย ปัญหาอะไรกัน ก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมากับเราพี่ทองก็รู้เนี่ย มึงรู้แล้วไม่ใช่เอื้อทอง ไม่รู้เปลือก ว่าจ้านหมดแล้วตอนนี้รู้แล้ว ว่าไม่มีแล้วซึ่งสองอาดอสาร หมดแล้วครับท่านเออแต่ตั้งแต่นี้ทำเปลือก มึงไงเนี่ยแต่เบลอนักแรงไงต้องก็ต้องหากินกันมั่ง เราจะไม่แรงอีบานั่น ไอ้แรงนี่ปวดหัวดู วัยรุ่นไว้ วัยรุ่นเปลือเล่นกีฬาว่า เล่นในไรในไรแต่ก็ตีคำตาใกล้กัน ที่โลกลมๆที่ไกลบอลนั่นในไร ที่โลกลมๆที่มันบอลนั่นไอ้ไรโตที่มันบอล ออดิบ ไอ้ไรก็ว่าออดิบ ก็ว่าแต่โลกลมๆมันบอลนู่นอ๋อบุกเลย ทำเหลือโยก ไม่ต้องยุ่งกับมันยังไงเปรตนั่นกันเล่งเรื่องกินเลยปากเปียกเจ๊กๆท่านขึ้นว่าก็ควันว่าพัดก๋วยเตี๋ยวจิกว่าจุบคูพลเชกหนึ่ง ถ้าขึ้นว่าชื่อแรงว่านอนนอนยกขึ้นตึ้งจี้ว่านกูแก่ตาย ทำไมอะพี่โถถ้าในควันกูควันว่ากินเรียน กูเย่เม้นว่ายุ่มเรื่องแล้วนี่เรียนยกขึ้นเล่นพล เล่นใจเรียนไม่เล่นตาแบตึงกี้แล้ว แบมึงได้กว่าป้าถ้าแบกูโดนล่ะ โดนล่ะ กันแรงเลยอีแตงอีแตงอย่างนั้นกูควันหัวเอาดวงเลยแต่ กูไม่เคยเห็นแต่งไก่ มึงไงโตกูไม่เคยเห็นกูแต่งไก่ มึงจำได้ไหมโตรายการปีไม่แต่ข้างบ้านเราอะ แต่แบบนั้นดูยาแล้วเป้าว่าพุ่งควร กูไอ้น้องดูยากี่ปีแล้วจิ๊บเลือกปีเลยวะกูหยุดได้แล้วมึงกันดูได้เป้าพุ่งเพื่อน เขาไม่เกี่ยวกันมาพุ่งใกล้ไก่ป้ากันมากูไอ้เต้านี่มีปัญหากว่าพระกุลาก็มันออกงานเช่นเรากูปักจึกจึกจึกจักฉันแตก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 แต่ตำรวจนะว่าได้ไหมว่าเปลือมาเนี่ยมันแต่งหอยแก้วไปกันแล้วนะเกินนั้นเฮ้ยออกแล้วอย่าพร้อมอย่า ไอ้หูบาดนักหน้ากูไม่รู้ว่า อีจีบกู้ไอ้บาทหลวง ก็อย่าต้องจีบกูเอออันกูกับบ้านกู แค่โรงเรียนเออแค่โรงเรียน แค่รถกลับจากโรงเรียน ครูอันนี้แค่รถเครื่องลืมขึ้นจะแตนคตินี้ไอ้ต้องก็ยืมรถก้อยไม่รู้ยิกไป คนครูครับคนครูลืมขึ้นจะแตนนะ คนครูครับนะ ครูลืมขึ้นจะแตนแล้วครูว่าเพื่อครูว่าขอบคุณกาที่อุตส่าห์มาบอกได้ต้องว่าเพื่อ ไอ้ต้องว่าไม่เป็นไรวะเลี้ยวครับประดังปรึ้ง ใช่เห็นปลาตัวกองกูใจขึ้นที่กันกันเลยอ้าว ไอ้เจ็บครู จ่าเสร็จ ไม่แล่หุ่นตัวเองหุ่นมันมึงไอ้ต้องไอ้เจ็บกู กูวันเปรียบจะเหมือนเรือบินถึงมึงกันกลางคอก กลางคอกในคำว่าแค่เรือบินไม่มีทาง ไม่แน่นะเว้ยเวลาติดไปกับลังมังคุดหัวตึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละไม่เห็นละคราวติดลังมังคุด ถ้าคุณได้แรงงอกยังไงต่อ ปองให้บอกเขาเจ้าจู ก็โรงเพลง ไอ้ไรก็ตู้เพลงไม่รู้เพลง ไม่จบเลยตรงคุณเล่หน้าไม่ได้ โลก้นเหนือพี่ ก้นหยัดแมมได้แกโยมันเก้ใจวิกอยู่ จริงไงต้องกับเก้ไกลกันมึงก็อย่าว่าแต่เพื่อนนะแต่แต่ว่าถ้ากูไม่ห้ามเด็กยิ่งก็แล้ว ใช่ตอนนี้อยู่ในกล้องเลยรอแต่ก็ขึ้นเบิ้นเด็กนึกว่านักแหมม แล่เราไม่ใจก้นนะ บาทหลวงกันไหนบาทหลวงเนี่ย กูเตรียมเกิดกูไม่เคยเห็นไก่กับปี้มันโบทู ในรอบกันนี้ตายเราไอ้ตองไอ้โต้กูเครียดกูไม่พอใจกว่าบ้าน กูไม่พอใจเลยใครอย่าไปทองไอ้เปรตโต้ ใช่กูไม่ชอบไอ้คนประเภทแต่กล้องเองกีเหนียวแล้วกล้องเพื่อนจบกินกูไม่ชอบเลย ชวนกูไปกินนุ่นบวชบ้านเขาพอกูไปตึ้งปี้ไรกันแล้วกูจะเจอนำแกงไปต้องบาทข้าวว่าแจเย็นเงียบกันแล้วเปรตพอไปตึ้งให้ได้กินกินปลื้อนุ่นอ้อวอนอยู่บนไพรมันนุ่น เห็นว่านุ่นบวช เห็นคนล้มวอนอยากคนบวช อ๋อกันนั้นน้อยอันต้องอยากปีเจ้านุ่นเลยนั้น จึกแล้วจึกแล้ว ยุ่มไม่แก่ดีน้องลวงเออน้องเจ้านุ่น ชายนอนใจแต่เป็นเด่นหนุ่มเปรต กูเกลียดนักหน้าที่กูไปบ้านมึงว่ามึงจ่าเปรตจังกูว่าไปกินแกงกบ พอกูไปตึงพี่ได้แห่ชูมาเร็วเกินกบกูไม่ใช่ที่แกงกบอนุบาลก่อน แกงไงร้อยโลกเกียด ที่กูไปบ้านมึงว่ามึงแกงกันเบ็ดให้กูกิน กันเบ็ดไรกันเบ็ดตกปลานี่ แต่จอยมันไปแจ้แรง จอยอย่างตำจริงโน่ไม้นี่ถึงมันแก่เนี่ยแหม กล้าวจนเป็นกันเบ็ดเนี่ยยังกินเลยเนาะ แล้วก็รบกันตั้งคืนเนี่ยบาทหลวง ไอ้โรใจกูไม่ตกโรกว่าป้ากูปีนี้ถ้าไม่ได้แต่งคนสักคนแล้วนะว่าโยไม่ทุกแล้ว มึงอ่านได้อะไรกูแพ้ไหนแกจอยห้องแดดมันแต่จะปังกูเก้นจดไม้ไปบอกกับกูแต่งแล้วอ้าว อีแต่งกับกูอย่ามันกูจับตาย โอมาเถิดมาก็ไรแม่มา เข้ามานักนะทำไมอุบาทนักหนาอยากทำตัวว่าเข้ามาได้เร็วไหม ถ้าเข้ามาเร็วและทองจะรีบแต่งรับแต่งให้เกิดกันดังขวับเอ้ยให้ตายไว เข้ามาเรียงหน้ามาที่พี่และแทงด้วยเกล็ดเล่มนี้ ต้องบรรลัยผมมาสองคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านอย่านึกรำการเลยพี่เอกชัยถ้าทองจะแต่งและโตจะจับจะจับจะจับไอ้ตายองไว้ มาจะจับอยู่บนหัวกู นำกว้านร่วมอยู่กลอกแกลกกลอกแกลก เหตุแม่มรุดใจว่ากูละกูไล่ตังเงินกูบอกกัน ปี้ได้ไหมลูก อุบาทกันอุบาทอุบาทอุบาท แต่อุบาทจริงนี่มึงก็อุบาทจริง ตั้งอุบาทตั้งเบลอ อันมันก่อนเตียงแล้วมาจนกัน มาจนเออมากวาดกันไอ้ตองเขาก้าวไปแยก กูว่ากันรู้มาเพื่อความเป็นตั้มแย้มงอเปรียบกันทำเพื่อกูแยกจะแม่มกอบกูตั้งร่องตัว ชาติเปรตอุบาทโจ้เรื่องของพี่พิมพ์กูไม่จบเลย จริงเราก้าวไปห้ามเพื่อความเป็นตั้ม กูไม่กอบเลยพูดแล้วนี่ควายเล็กใต้หน้ากับกูไม่กอบแล้ว ทำไมพี่ทองรถควายเล็กกูโบต้าชอยจ่าดูบาท ใต้หน้าเจ็ดกูถ้ากลัวว่ามันนี่เจ็บหลกโล ป้าขึ้นตั้งมันด้นลาดยางไม่ได้จึกจักจึกจักจึกจักกูป้าก้าวตั้งร่วนยางพอก็ป้าก้าวตั้งร่วนยางมันไปคนจึกจักจึกจักบุกปายาคาหยัดแมมบ่รางอยู่หน้าบอกมัน เคยควายเล็กเลยมันได้เลยดอกลอกวางกูรอแคบเจ็ดผมจี้ไม่ตันหุ่นแฟนลงบอก พ้นปรากฏซ้อมแปดรอยอย่างมันกันดิ ใช่จนเอาตัวต่อยางเลย ไม่ใจเบียร์มึงไม่ใจเบียร์กูเบียร์ไรเบียร์ควายขาใต้หน้านุ่ง ไอ้ร้อยเป็นก็กว่าเพื่อน ไอ้กายโต้นี่จ่าอากาศกูไม่จบ จริงกูบอกตรงๆ พี่ทองโกรธทำไมคือเครียดมันจบกินก็เผื่อนแต่ก็เองกินเนี่ยเออ ชาติเปรตแล้วผมชาติหน้าจอกที่ไทยเลยแกพอไอ้ตู้ใช่หัวจนกันวันคนกันในบอลพอหัวจนกันตึ้งแตงกันเลือดออก พอตู้เสียได้เลือดรถจ้าป้าตัวไปร้องหัวเย็บใต้บอล กูเตือว่าพอกูตายในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ ถึงแกตายสักทีก็พอกันโลกแกได้กินหลาบเลือดหัว เปรตกันกูถือว่าก้องจอบกูเอาหัวไอ้โต้จอบเก่งกันกับหัว อันกูเอาแต่ตาหัวกับนางงามยืนอยู่กูยอมเอาหัว เก่งเออกูไม่กูเอานางงามอ่ะเนี่ย มึงเอานางงามเออกูก็เอานางงามถ้าพอยืนยืนลูกระเบิดลงตึม ก้าหัวคาดไปตั้งอยู่กลางหนึ่ง ก้านางงามคาดไปตั้งอยู่กลางหนึ่งตรงเอาก้าในรับบานน่ะ กูเอาก้าหัวเนี่ย หัวก้าหัวเอาแต่แม่มึงเลย ใจไม่เอาก้านางงามอ่ะ พ่อละแต่ตัวกูแก่เครียดกันเลยละ แก่เครียด แม่มจีบคู่ กรากไล่ตั้งตัว โอ้เป็นกรากไม่ใช่เป็นกันนายไอ้เว้ย ก็ยังรักทิพลานกำเปล่าเลยไก่มาก็เป็นกรากมาได้ไหม เออ นี่กูแต่เป็นนี่จอยปนระวันกูได้ <coughs> อันปนระวันเป็นกราก ร้อยจริงแต่ว่าไล่ตั้งตัวเลยไอ้ตอง เหมือนเป็นตีโลกแล้ว โอ้ยว่าไล่แบบนี้ตา ไม่ใช่ไล่เพราะวันจอยกันกันนะแหม ตอนกลางคืนเมื่อเขาวานมันพงแมคโคอยู่ เกินว่าเขาพิษวานกูโต้กับวานเออเขาพิษวานมันโต้กับวานกูโจบงเลือ เจ๋งไอ้ตอง มึงก็เวิร์กรากตั้งวานกันมึงก็จะว่าแต่เพื่อนนะจอยเด็กแต่ว่าถ้ากูไม่ห้ามเด็กยิงหมดแล้ว จอยยืนกองวานอยู่แล้วเด็กนึกว่ามีแหม เครียดกันหมด ไอ้กูแต่ว่ากูไม่เครียดไอ้ตองมันมึง ไอ้ตองกูเครียดเด็ดผมปี้อะไรไม่รู้คนจริงแต่ว่าโยแปลเกอหัวลาน หน้ามันมี ใจเสื้อลุ่มจุ่มมารวยเลย มินเกี้ยวหัวลานนี่ตายแล้วเนี่ยเปตองหันมึงด่าก็อย่าโดน นายตองหันหัวแปลนกูของเพื่อนเหรอ จอยหัวแปลนเหมือนกันกับจานซะละกลางพอแล้วนะ กูแก่เครียดก็ได้แล้ว ไอ้ตุกจริงไอ้พี่นี่เรื่องเข้าใจผิดหันวันก่อนเตงแล้ว กล้องจุนเออไกวไม้จวนก็ กำนั้นว่าเคยเจอต้นกล้วยไม้ได้แกให้อาปั่น ไอ้ตู้ก็ต้นต้นกล้วยมาจอบหนึ่ง ต้นกล้วยไรต้นหลุกจมกล้วย บอกกูต้นมากำนั้นใจให้แกให้ปลื้อตอนควายหัน มันจะติดจุกันปลื้อตอนควายหันผมไม่ติดตอนควายหันเออ ไม่ติดเลยเห็นใบเขียวอยู่ คนเหลืองอะไร ไม่ติดกำหนาวแต่แล้วแต่ใบมัน ปันนี้ท่านน้องมานพการที่เราจะย่าเบียด น้องไม่ต้องกลัวคนที่มีความสามารถอยู่กับตัวไม่ต้องกลัวเลย ฮันน้องเบ้าคูเอ็นมาไอ้แก้วใจ น้องเบ้าคูได้วันก่อน เจอตัวต่อทหารมันคูเจอเพื่อเท อุเทนพรหมิน อ๋ออันน้องมึงเออแล้วมึงอะทองอุทองพรหมินอ๋อคุณนึกว่าอุบาทไก่เหม็น พระจำไอ้บาทดวกนี่ถ้าบอกเคยดังหน่อยก็ว่าพี่น้องเขาพี่ ฮันมันก่อนที่ควากไว้ก่อนโอล้านในท้องวันนาเบาเขาว่า ไม่จริงเออลิงเออโหลิงเออผมไม่รู้คุยกันหน้าไกลแม่อ๋อ โอ้เต้นปลมมิน แล้วใจอ๋อคนเราถ้ามีความรู้อยู่กับตัวไม่ติดกลัวเลยกูนี่ศิลปินเขา พี่ทองเนี่ยเหรอครับผมที่คนเป็นศิลปินเขา มึงเคยเจอได้แต่แรกกูเอกทองว่า เอกทองเออกูร้องเพลงได้แล้วเพลงกูดังแล้ว พอดังๆกูเบื่อชีวิตศิลปินทีนี้ กูเปลี่ยนเจอเป็นยอดทองก็กูปลดเอกกันในตังมาพอดีล้านเบากูไอ้เจ้ยมันไปพอเพกันเนี่ย ใจมันหน่อยเอกใจก็ไปข้างหน้าดังบางพน ก็เอกเจ้ยนี่ หันล้านมึงเออ ไอ้จังมึงมีความสามารถความสามารถลุยก็กู สมมติว่ามึงอีร้องเพลงรักเพลงกูก็ร้องได้ ไม่ต้องกลัวเรื่องงดข้าวสารไม่ต้องกลัว คนมีความสามารถไม่ต้องกลัวอยู่เลย นายมึงร้องแล่จากเพลงเดียวต้องเพลงไรมึงให้โจทย์มาเลยแล้วกูจะร้องให้เป็นเพลงไรก็ได้ ให้โจทย์ว่าเพลงให้เจอเพลงมานี่ เพลงอะไรเฮ็ดไงต้อง เดี๋ยวตั้งกูนึกก่อน หูบองหลาอ๋อ แหม่เพลงบาดหลวกไรหูบองลา อยากจะคิดแต่ว่า ห้องเล่นเลือดที่เราพินเราทำได้